อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ปารีสแซงต์แชร์แมงเตรียมหารือกับคีเลียน เอ็มบัปเป้เพื่อกำหนดและตัดสินใจเรื่องอนาคตในวันศุกร์นี้ กองหน้าวัย 24 ประกาศออกมาว่าตัวเองจะไม่ขยายสัญญา 1 ปีตามที่ตกลงไว้ในเงื่อนไขกับทางปารีสแซงต์แชร์แมง ส่งผลให้เกิดแรงสั่นสะเทือนไปทั่วปาร์คเดอแปรง หลายสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานระบุ PSG เตรียมหารือกับเอ็มบัปเป้และต้องการให้นักเตะตัดสินใจอีกครั้งว่าจะต่อสัญญาหรือไม่ ล่าสุดมาก้าเผยตัวแทนของหัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสจะดำเนินการหารือร่วมกับ PSG ในวันศุกร์นี้ โดยประเด็นสำคัญคือรับฟังและพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของหัวหอกวัย 24 คาดว่าปารีสแซงต์แชร์แมงพร้อมยื่นคำขาดและมีทางเลือกให้2ทางนั่นคือต่อสัญญาหรือถูกขายขาดออกจากสโมสรในหน้าร้อนนี้ อย่างไรก็ตามในกรณีต่อสัญญา PSG อาจจะยอมหาทางลงที่ดีกับทั้งสองฝ่ายนั่นคือการเสนอสัญญา 2 ปีให้นักเตะพิจารณา โดยมีเงื่อนไขว่าสโมสรยินยอมให้ PSG ย้ายทีมช่วงกลางปีหน้า สาเหตุดังกล่าวก็มาจากสาเหตุที่ PSG ต้องการกุมอำนาจในการเจรจาต่อรองกับทีมที่สนใจหัวหอกฝรั่งเศสช่วงกลางปีหน้าเพราะหากวัดจากสถานการณ์ปัจจุบัน ทีมดังลีกเอิงถูกบีบให้ขายนักเตะทิ้งทันทีในตลาดรอบนี้ ความเป็นไปได้ยังเกิดขึ้นในทุกทางคาดว่าจะมีความชัดเจนเร็วๆนี้ เฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมยืนยันยังไม่มีทีมไหนยื่นข้อเสนอขอซื้อ ลุตซาเลล คีไตด้ากองหลังวัย 22 อย่างเป็นทางการ เดนิส เตสโคเซอร์ผู้อำนวยการทั่วไปของเฟเยนูร์ดปฏิเสธรายงานที่อ้างว่าเอเบเรซิกได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อ ลุตซาเลล คีไตด้ากองหลังวัย 22 อย่างเป็นทางการแต่ยอมรับว่าทีมดังเยอรมันสนใจนักเตะจริง ก่อนหน้านี้มีรายงานจากฟาบิซิโรมาโนกูรูตลาดนักเตะอ้างว่าเอเวอเรซิกได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการถึงเฟเยนูร์ดเพื่อขอซื้อคีไตด้ากองหลังวัย 22 ที่เล่นในทั้งแบ็คขวาและเซนเตอร์ ซึ่งทีมกระทิงแดงเมืองเบียร์วางแผนดึงนักเตะไปทดแทนยอชโก กวาดิโอนเซนเตอร์โคแอตที่กำลังจะย้ายไปค้าแข้งให้กับแมนซิตี้ แต่เดอะโคเช่ยืนยันว่าสโมสรยังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการ มีความสนใจแต่มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นรูปธรรมอย่างแน่นอน หากมีการขายมันจะต้องเป็นผลดีต่อทุกฝ่าย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเฟเยนูร์ดในฐานะฝ่ายที่สำคัญที่สุด คงจะต้องรอดูกันต่อไปว่าไรซิกจะยื่นข้อเสนอที่ทำให้เฟเยนูร์ดยอมรับได้หรือไม่ คีไตด้าเป็นขุมกำลังหลักของเฟเยนูร์ดที่คว้าแชมป์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาทำ3ประตู3แอสซิสต์จากการลงเล่น 41 เกม ปัจจุบันเขายังมีสัญญาอยู่กับสโมสรถึงปี 2025 และตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรทั้งบาร์เซโลนา ดอร์ทมุนด์และเอเบเรซิก โบรุสเซียดอร์ทมุนด์หยุดการไล่ล่าตัวแอสซอน อัลวาเรสแข่งเม็กซิโกของอาแจ็กเป็นที่เรียบร้อย เอดิน เทอร์เซสกุนซือของดอร์ทมุนด์ต้องการได้อัลวาเรสที่เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับและขยับไปยืนเซนเตอร์แบ็กได้ด้วยไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ และสามารถตกลงสัญญาส่วนตัวกับนักเตะได้แล้วที่ 5 ปี อย่างไรก็ตาม ไมค์เฟอร์ไวนักข่าวของเดอะเทเลกราฟสื่อดังในเนเธอร์แลนด์รายงานว่าดอร์ทมุนด์ได้ถอนตัวจากดีลนี้เป็นที่เรียบร้อยเนื่องจากมองว่าค่าตัว 40 ล้านยูโรที่อาแจ็คตั้งเอาไว้ค่อนข้างสูงเกินไป ด้วยเหตุนี้แทซิสก็วางเอมเรชานรับหน้าที่ตัวตัดเกมในแดนกลางต่อไป และมองหาตัวเลือกอื่นด้วยในเวลาเดียวกัน สำหรับอัลวาเรสย้ายจากคลับอเมริกาในบ้านเกิดมาเล่นให้กับอาแจ็คเมื่อปี 2019 ลงสนามไปแล้วทั้งหมด 147 นัด พาทีมได้แชมป์ลีกสูงสุดกังหันลม 2 ครั้ง และแชมป์บอลถ้วยดัชคัพอีก 1 ครั้งอเล็กซานเดอร์ เนเบิลไม่ต้องการเป็นเพียงตัวสำรองของมานูเอล นอยเออร์และต้องการย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกในหน้าร้อนนี้ สเตฟาน บัคตัวแทนของอเล็กซานเดอร์ เนเบิลยืนยัน ในด่านวัย 26 ต้องการย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกในหน้าร้อนนี้ เนื่องจากเขาไม่อยากเป็นเพียงตัวสำรองของนอยเออร์ตามรายงานของสปอร์ตวัน เราพูดเสมอว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลยที่อเล็กซ์กลับมาที่บาเยิร์นตราบใดที่นอยเออร์ยังอยู่ ตอนนี้เขากลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วนั่นเป็นเหตุผลที่ผมกำลังมองหาสโมสรใหม่สำหรับอเล็ก สโมสรที่จะพาเขาให้ไปได้ไกลที่สุดเท่าที่จะไปได้